สวัสดีครับ วันนี้เราจะไปเป็นเซียนพระหนึ่งวันนะครับ เราจะไปนั่งขายพระแล้วก็ไปเดินสนามพระด้วย อยู่ที่ นครชัยศรีนะครับ จังหวัดนครปฐมนะครับ ตลาดพระเครื่องปากทางวัดไซนะครับ ไปดูกันครับว่าวันนี้จะได้อะไรบ้าง จะได้ขายอะไรบ้าง จะสวมวิญญาณเซียนพระหนึ่งวันนะครับ ตอนนี้ 4:48 นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันที่ตลาดเลย จะต้องแวะไปรับพี่ ชายอีกหนึ่งคนนะครับ ไปนั่งขายพระด้วยกันนะครับ ไปออกเดินทางได้นะครับ เดี๋ยวไปรับพี่ชายอีกหนึ่งคนนะครับ วันนี้เรามาถึงแล้วครับ ตอน 5:40 5:50 นะครับ ตลาดพระปากทางวัดไซนะครับ คนยังไม่ค่อยมา น่าจะเล่นกันสายนะครับ
นั่งปล่อยเช่าได้ไม่กี่องค์นะครับ แต่วันนี้เราได้เช่าพระมาหนึ่งองค์นะครับ มาดูกันเลย
เราไปสนามมานะครับ แถวปากทางวัดไซนะครับ วันนี้ได้เหรียญหลวงปู่โต๊ะมาแต่ไม่รู้นะ ว่าเก๊หรือแท้นะครับ เพราะอยู่ในเลี่ยมดูตัวตัดไม่ได้ กล้าวัดก็คือดูนะครับ ธรรมชาติได้นะครับ ดูหน้าหลังนะครับ เสี้ยนตัวปิ้น แต่ยังไม่รู้นะว่าแท้หรือเก๊ต้องดูตัวตัดนะครับ หลวงปู่โต๊ะเสมาปี17นะครับ นี้วัดมาซื้อมา1,200นะครับ ดูครับว่าจะ ร่วงหรือรอดนะครับ ที่ผมดูชอบก็ เป็นพวกนี้ครับ พวกรอยปิ้นรอยมีพวกรอยแทงตะไบอยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ตรงขอบเหรียญนะครับ เพื่อนๆเห็นไหม พวกรอยแทงตะไบข้างๆอย่างนี้นะครับนี่เห็นไหมนี่ เห็นไหมครับ พวกรอยแทงตะไบข้างๆนี่ ซื้อมาแต่เราขอดูตัวตัดเขาไม่ได้ครับ อยู่ ในสนามเนี่ย เราจะขอแกะเขาก็ไม่ได้ด้วย เราก็ต้องซื้อวัดมานะครับ เรามาดูกันนะครับ ว่าจะ รอดหรือร่วงนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวขอแกะก่อนนะครับ เดี๋ยวเรากอภาพไปดูตอนแกะเสร็จแล้วกันครับ
แกะออกมาแล้วนะครับ แต่เหลือเลี่ยมนะครับ เดี๋ยวไปแกะเลี่ยมต่อเลย วิธีแกะเลี่ยมถ้าไม่มีครีมปาดลูกแก้วนะครับ ให้ใช้ไฟแช็กลนเอา เอานะครับ เหลือแค่นี้แล้วครับนี่ แกะออกได้เลยนะครับ ดูตัวตัดนะท่านผู้ชมนี่ ท่านผู้ชมว่าแท้หรือเก๊ครับนี่ ดูตัวตัดนะ ผมขอส่องก่อน สุดยอดนะครับท่านผู้ชมเนี่ย แท้เฉยนะครับ ผมยังงงอยู่ แต่ก็เบสิกเหรียญครับ เหรียญไม่บวมเนี่ยขอบตัดต้องเป็นแบบนี้นะครับหลวงปู่โต๊ะนะครับนี่ ดูเนี่ย รอยปิ้นขยับแบบนี้นี่มีรอยปิ้น นะครับ มีรอยปิ้น มีรอยตะไบหูจอเล็กๆนะครับนี่ ก็จะเป็นนวะหรือเปล่าเนี่ย ผิวออกเขียวๆนะครับ แท้เฉยนะครับ สุดยอดครับท่านผู้ชมเลยดูนะครับ แบบนี้ได้กำไรแล้ว แต่ถ้าเก๊เนี่ย เรียบร้อยนะครับ หยอดกระป๋อง ดูนะครับ สรุปว่ารอดนะครับท่านผู้ชม สุดยอดนะครับ โอเคนะครับ เหรียญเสมาปี17หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลี
พระสภาพนี้ปล่อยออกน่าจะได้ประมาณ 25,000 บวกลบนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้เจอกันคลิปหน้าครับ